ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลเมื่อวานนี้มีการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ด้วยนะคะ ทั้งแพทย์พยาบาล แล้วก็อสม.ผู้นำชุมชน หลากหลายคึกคักกันพอสมควรเลย ไปรับการฉีดวัคซีนกัน ไปฟังความรู้สึกของกลุ่มคนเหล่านี้กันค่ะ ว่าการฉีดวัคซีนในครั้งนี้เตรียมตัวมาอย่างไร แล้วกลัวไหมบางคนบอกว่ากลัวเนี่ยเขาข้ามผ่านความกลัวได้อย่างไร
ค่ะ
มีคำแนะนำดีๆด้วยไปติดตามรับฟังกันค่ะ
ฉีดครบ 2 เข็มแล้วนะครับ อาการปกติดีครับ เหมือนเราฉีดวัคซีนอื่นๆเลยครับ อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ ซึ่งตัวของผมเองนะครับ หลังจากฉีดไปเนี่ย ถ้าเทียบกับไข้หวัดใหญ่แล้วถือว่าสบายกว่ามากครับ ไม่มีอาการเจ็บแขน ไม่มีไข้เลยนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีภูมิหมู่กันทุกคนนะครับ จะได้ ให้เราไม่มีความเจ็บป่วยกันมากขึ้น ลดการนอนโรงพยาบาล ลดการต้องนอนห้อง ICU นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนโควิดกันครับ
หลังฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มตอนนี้ก็คือหลังฉีดเนี่ยไม่มีอาการอะไรผิดปกตินะคะ แต่ว่าเข็ม2เนี่ยอาจจะง่วงนอนนิดนึงค่ะ อย่างมีไข้หรือว่าปวดหัวหรืออาการชาอันนี้ยังไม่มีนะคะ ก็เตรียมตัวก็คือให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆก่อนมาฉีดค่ะ แล้วก็ ทำใจให้สบายอย่าวิตกกังวลค่ะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ เพื่อป้องกันโควิด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันหมู่ เราจะได้ต่อสู้กับโควิด -19 ได้ค่ะ แล้วก็ผลข้างเคียงก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิดนะคะ อยากให้ทุกคนคลายกังวลค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนให้หมดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ต่อสู้กับโควิด -19 ได้ค่ะ
วันนี้ได้มาฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกค่ะ ตอนแรกก็มีความรู้สึกกลัวนะคะ แต่พอฉีดแล้วมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ โควิดวัคซีนไม่ได้ทำให้หายนะคะ แต่อยากจะที่มาฉีดในวันนี้ เพราะว่าห่วงลูกห่วงหลานและห่วงคนรอบข้างค่ะ เพราะว่าเราออกไปทำงานอยู่ด่านมั่ง ไปตรวจคนไข้มั่ง ไปดูแลผู้สูงอายุมั่งตามหน้าที่ของเรา เราก็เลยอยากจะมีความเชื่อมั่นให้เขามั่งค่ะ ว่าวันนี้ที่เรามาฉีดวัคซีน เพื่อที่เราจะต้องการดูแลประชาชนจริง ๆ ค่ะ วัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เชิญมาฉีดกันเยอะๆนะคะ
ผมคิดว่าถ้าคนฉีดกับคนไม่ฉีดนี่ คนฉีดน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่า
ยิ้มยังไงให้เห็นใช่ไหม
หมอเขาก็บอกแล้วว่า ฉีดแล้วลดความรุนแรง ที่เป็นมากจะไม่เป็นมากจะเป็นน้อยครับ เลยตัดสินใจมาฉีด บางทีโซเชียลมันแรงนะครับเขาเห็นมันออกมาเขาก็ กลัวครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย มันแค่เป็นส่วนน้อยนิดเอง ก็อยากเชิญชวนให้ พ่อแม่พี่น้องครับ มาฉีดครับมัน ลดความเสี่ยงความรุนแรงได้ครับ
นี่เสียงของผู้นำชุมชนอสม.ผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วฟังอย่างนี้แล้วอุ่นใจนะคะใช่ค่ะ
สดๆร้อนๆเลยนะ <laughs> นะคะ
ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอันตรายจากการฉีดวัคซีนมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับอันตรายจากการที่เราจะติดโควิด -19
ใช่แล้วค่ะย้ำกันอีกครั้งว่าตอนนี้นะคะกับการขึ้นทะเบียนการรับการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 กลุ่มผู้สูงอายุอายุเกิน 60 ปีกลุ่มโรคเรื้อรัง 7 โรคต่างๆนะคะยังไงก็ตามนะคะไปฉีดวัคซีนกันเยอะๆลงทะเบียนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นถามใครไม่เข้าใจสมาร์ทโฟนไม่มีถามเลยดึงอสม.ไปถามได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ้าวเขาห้ามนี่เรียกก็พอเหรอ <laughs> Social Distancing
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมด้วยนะคะสำหรับใครที่วัคซีนฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องปฏิบัติตาม
อืม
มาตรการเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
ทั้งเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์การเว้นระยะห่างเข้าที่ไหนยังไงก็สแกนไทยชนะด้วย
ยังเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่ม2กลุ่มที่คุณมัทธิดาพูดไปเมื่อสักครู่นี้ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับวัคซีนได้อยู่นะคะ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปอีก2สัปดาห์ค่ะก็จะถึงประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดยอดจองนะคะสิ้นสุดที่เท่าไหร่ก็จะฉีดเท่านั้นโควต้าที่เหลือก็จะถูกนำไปฉีดให้กับประชาชนทั่วไปเพราะฉะนั้นรักษาสิทธิของตนเองนะคะ